สวัสดีครับทุกคนครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่ร้าน King Fisher นะครับ สาขาสองนี่ครับบังผมมีโอกาสได้มาเจอบังของตัวจริง
ครับ
นี่นะครับใจ
สวัสดีสวัสดีครับ
ใจดีมากใจดีมาก ใจดีมากๆ เมื่อวานผมมาอยู่ที่บ่อนะครับโหแบบบังไม่เก็บตังค์เหมาบ่อ <laughs> เหมาบ่อตกคนเดียว
หมอบอกตัวคนเดียว
<laughs> นี่นะครับใจดีมาก นี่ผมก็มาป่าสมชายจะพาผมไปตกปลาช่อนนะครับ แล้วก็มาจัดอุปกรณ์เดี๋ยวก็บังช่วยแนะนำนะครับ อะไรที่หาไม่ได้หลังร้านมีทุกอย่าง <laughs> ต้องถามก่อนนะครับ มาที่นี่ต้องถามก่อนว่าคุณจะเอาอะไรนะครับ อ่า ผมก็หมดไป
หลายอย่าง
<laughs> หลายอย่างเบิกใหม่ทุกทริปเนี่ยบังพูดให้ฟังเลยไปเบิกใหม่ทุกทริปเลย นี่นะครับ ก็อยู่นี่นะหน้าบ่อ ตอนแรกผมไม่รู้ ผมเด็กบ้านนอกเข้ากรุงผมไม่รู้มาถึงเอ้ามีร้านอุปกรณ์ตกปลาเอาสรุปร้านใหญ่นี่ว่ะร้านดังด้วย ไม่รู้
เมื่อวานไม่ได้เปิดเมื่อวาน้
โอ ถึงว่า นี่นะครับ เดี๋ยวยังไงผมไปที่ปลาช่อนนะวันนี้ เพราะว่าไปไพลอตคงไม่ไหวแล้วเออเรียกรถไม่ทันนะครับ ก็ฝากติดตามด้วยการเดินทางครั้งนี้ <laughs> สิบวันของการมากรุงเทพ อ่ะนี่นะครับ ขอบคุณขอบคุณบังด้วยนะครับ ขอบคุณมากมากครับเออให้ไข่ชมบรรยากาศร้านนะครับ
ครับผมครับ ลอง
นี่นะครับ พอดี <laughs> บังเขาทำ มีถ่าย พี อี นะ เนี่ย เขา <laughs> ถามว่าจะไปลองด้วยกันไหมสรุปคือ บังเขาจะไปทริปกับผมนะครับ วันนี้บังอยู่ที่หน้าเฟรมผมทั้งวันอ่ะ
อย่าอย่าไปอย่างนั้นเดี๋ยวไม่ได้ตัวเลยเลย
<laughs> ก็มีมีสายนะครับ สายเป็นตัว test โอ้วันนี้ได้รับ บางบอกชวนไป test ด้วยกัน ดูดิ อันนี้เป็นสายที่ทำแบรนด์ออกมาใหม่นะครับ ตัวนี้เป็นงาน test บางบางเอาไป test ทริปที่แล้วเท่าไหร่นะบาง
สิบกว่าตัวช่อน
สิบกว่าตัวปลาช่อนไซส์สองโลตั้งแต่เกิดมานะผมเป็นเด็กบ้านนอกคนหนึ่งไปเห็นปลาช่อนแบบปลาช่อนตัวหนึ่งที่สามารถหั่นได้แปดริ้วอ่ะ แล้วมีแต่คนเคยโม้เคยโม้ให้ฟังว่าไปแปดริ้วเขาบอกว่าปลาช่อนมันหั่นได้แปดริ้วคือความอุดมสมบูรณ์ใช่ไหมบัง
ใช่ตกแปดริ้วด้วยบางคราว
เออแล้วแล้วทีนี้มาเจอที่ที่หน้าบ้านบังเขาหั่น เขาหั่นปลา แปดริ้วนี่แบบเท่าปลาช่อนบ้านผมชิ้นหนึ่งตัวหนึ่ง นี่นะครับ เดี๋ยววันนี้เรา ไปลุยกัน เบิกอุปกรณ์แล้วจ่ายตังค์เสร็จแล้วแต่บางช่วงเพิ่งเบิกสาย <laughs> จ่ายตังค์แล้วด้วยคืนไม่ได้
เอาไปลองเอาไปลองไอ้มีตัดให้ไปสองม้วนสามม้วนก็ได้
โอ้ ขอบคุณครับขอบคุณครับ สวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ คือวันนี้ตอนแรกว่าเราจะไปไพลอตกันนะครับแต่ถือว่า เอ่อพอดีไปผมไปซื้อของที่ร้าน Kingfisher นะครับหน้าบ่อนุชนะ แล้วก็ เจ้าของร้านป่าสมชายนะครับนี่ครับป่าสมชายข้างๆผมเนี่ย เอ่อเขาคุยกับบางบางยุคเจ้าของร้านนะครับ ว่าจะไปตกปลาช่อนขอไปตกปลาช่อนด้วยคือปลาช่อนที่นี่เขาบอกว่าไซส์ไซส์สองโลสามโลนะครับเนี่ยบ่อบ่อดูบรรยากาศบ่อนะครับ เนี่ยเป็นอย่างนี้นะครับเราต้องลอดช่องตีนะครับ อ่ะ วันนี้ผมก็มากับ เอ่อ งาน Vibration นะครับ Vibration Vibration ของ AVP ครับสีลูกปลานิลเขาบอกว่าที่นี่กินลูกปลานิลนะครับ แล้วก็อุปกรณ์ที่ใช้วันนี้นะ ตัวนี้เป็น X-Pi Shimano X-Pi นะครับสิบ สิบ ยี่สิบ ลอกก็เป็น Steez A นะครับส่วนสายวันนี้พิเศษนะครับวันนี้บังให้เกียรตินะแบบ เด็กบ้านนอกอย่างผมนะครับ เป็นสายของกันแก๊ปนะครับเป็น prototype อ่า
มือกล้องมาเลย
อ่ะ นี่นะครับ เฮ้ยดู นี่นะครับปลาช่อนไซส์นี้นะ โอ้โห นี่นะครับบังกดไปแล้ว
แกว่งแกว่งแกว่งก็ติด
เก่ง เก่งเก่งก็ดินี่โคตรปลาช่อนนะครับ นี่นะทุกคน โอ้โห นี่นะครับสายที่บางใช้เป็นสาย prototype ครับกันแก๊ป
เพิ่งกองมาใหม่ๆ
เนี่ยกอมาใหม่ๆเลยผมก็ได้เกียรติให้เกียรติรับ ในการ test ด้วยนะครับวันนี้
โอ้โหสมชาย gripper ไม่มีโอ้โหนึกว่าจะช่วยอ่ะรอเพื่อนฝูง
อืม <laughs>
เพื่อนกันแท้ๆนี้
เหมือนกัน <laughs> อ้าวบรรยากาศวันนี้จะเป็นยังไงนะครับบังกดไปแล้วเรียบร้อยเรียบร้อย
หนึ่งตัวหนึ่งตัว
โคตรปลาช่อนบ้านผมไม่มีแบบนี้นะครับโอเคเดี๋ยวเราดูบรรยากาศกันนะครับ
ยกเต็มแย่งเลย
โอ้นี่เป็นเอ่อหัวจิกเบ็ดแบกหลังนะครับ ที่ร้าน Kingfisher มีทุกอย่าง
เฮ้ยอ้าปากหน่อย
โอ้
เฮ้ยอย่าอย่าอย่าเหยื่อขาดมึงใจเย็น
ไม่ไม่จะอ้ามันจะอ้าปากมัน
กู มึงมึงให้มันอ้ามึงอย่าดึงเหยื่อกูกูจับเองเออเหยื่อมี
อาอาปากดิ เออ
กูไม่ได้กูไม่ได้พกมาเยอะ
โอ
พอพอ้พอ
ฟังขอดูเหยื่อหน่อยครับ
เชื่อยกมือ
นี่
ยกมือแม่งร้ายกาจ
นี่ก็เหยื่อกันแก๊ปเนี่ยปลายางกันแก๊ป
นี่กันกันแก๊ปนะครับ
อืม
สายกันแก๊ปปลายางกันแก๊ปนะครับเบ็ดแบกหลัง
อืม
ตีให้เด็กเขาดูครับตีให้เด็กมันดู <laughs> เป็นไงล่ะ Vibration นะครับสายกันแก๊ปนะ เบ็ดท้ายตัวเดียว นี่นะครับ ป๋าขอ gripper หน่อยป๋าโอ้ผมได้ ผมได้ตัวไม่ใหญ่นะ นี่นะครับสายกันแก๊ปนะนี่ยกมาเลยโอ้โห นี่บอกตัวไม่ใหญ่นะแถวบ้านผมไม่มีแบบนี้ นี่นะครับ เดี๋ยวผมคุยกับกล้องกันไป นี่นะครับ เป็น Vibration ปลานิลนะครับปลานิลแท้ๆเลยกัดไม้แรกไม่โดนนะนี่ไม้สองยกยกมาบึ้มเลย อ่ะ นี่นะครับ อุปกรณ์สตีทเอสายกันแก๊ปนะครับ ปลาช่อนบ่อนะครับ ตัวโคตรใหญ่ ปลานะครับนี่นะครับกัด Vibration นะครับสีปลานิลค่อนข้างที่จะชอบมากเลยที่นี่ custom งานฝีมือคนไทยนะครับ นี่ นี่ดูนะครับเรียบร้อย
สองปลาเต็มเลย
เฮ้ยเราได้ปลาช่อนตัวแรกแล้วนะครับปลดล็อกนะตั้งแต่อยู่กรุงเทพปลาช่อน เห็นปลาช่อนใหญ่ครั้งนี้แหละเฮ้ยข้างหน้ามีจิบนะครับ ข้างหน้ามีปลาช่อนจิบนะหนามากเลย
ตกไปเลย
เดี๋ยวนะ
แต่ว่าจริงๆถ้าปลายางดีเลย
โอ้เราใช้ Vibration นะครับ ก่อนก็สตีท A สายกันแก๊ปนะครับ พี อี ศูนย์จุดแปด ลื่นลื่นลื่น นี่ครับยก ยก คือเมื่อกี้ก็ยกยกยกมาครับกกยกยกมา โอ้ฟองฟอดเลยกัดแล้ว มันไล่โฉบไปโดนนะครับ นี่นะปล่อยตกนะครับ Vibration ตัวนี้คือ เวลากรเป็น action กระดีนะครับแต่เวลายกเนี่ยมันมันเวลามันจมมันเป็น lift rate ลงไปด้วยนะครับสอง act เลย ตัวนี้มีหลุมนะผมขยี้ดูกัน โอ้ที่ขึ้นอยู่ข้างหน้าคือปลาช่อนนะครับ ลากเบรกออกเลย สายกันแก๊ปนะครับ โอ้หลุด อ๋อ
ตัวนี้มีสองโลสามโล
หลุดตัวนี้น่าจะมีสองนะครับลากลากเบรกไหลออกไปเลยติดเอผมปิดปิดปิดตายนะ อ๋อ ผมไม่เอาไม่เอา เดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้ยน่าจะเฉี่ยวแก้มนะครับ
มันตีไป
โดนแล้วนะ ไม่ใหญ่ไม่ได้ไม่ยังไม่ถึงสองโลอีกแล้ว นี่นะครับ ดี Vibration AVP วิป สีปนินนะครับ test ให้ดู test ให้ดู
ไอ้ปลาเกลือเนี่ย
สายปลาเกลือยัง กัดไปสี่ทีครับได้สองตัวสกอร์แบบกากมากเลยกัดไปสี่ที สายที่ใช้นะครับเอ่อกันแก๊ปนะครับบางยุค Kingfisher โอ้ย เหมือนมีความสุขมากมีความสุขมากกับการเดินทาง สามพัน กิโลเมตรเพื่อมาเจอปลาช่อนไซส์นี้ <laughs> อ่ะ อยู่นะครับเดี๋ยวขออนุญาตปลดปลา อึ๊บ อึ๊บ แต่ยังยังล้มบังไม่ได้นะครับบังได้ตัวใหญ่มาก โอ้ตัวเล็กกันหมดเลย นี่นะครับ AVP Whip นะครับ นี่ ที่ได้นะครับสามตัวแล้วหลุมเดียวแต่ยังล้มของบังไม่ได้นะครับบังฝีมือกว่าไอ้ใหญ่ๆผมหลุดหมด คำของเวน นี่นะครับ อืมได้ขยี้จนได้ โอ้โห ใหญ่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  gripper แป๊บนึงนะครับ ป่าสมชายยกยกนะ ยกยกกระดกก็แดกนี่นะครับ เป็นไงบ้างครับป๋า
อื้อหือนบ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 
โอ้โห ตึงอ่ะ ตัวนี้มีโลกว่า นี่นะครับเต็มปาก แป๊บนึงนะครับ อู้ อู้ ป่าป่าป่า เดี๋ยว gripper ป่ะ โอ้โห สุดอ่ะป๋า แม่งสุดอ่ะ นี่นะครับ ปลาช่อนนะ โคตรปลาช่อนนะครับเป็นกันแก๊ปเบ็ดแบกหลังนะครับ ตัวนี้ปลาใช้ของกันแก๊ปนะ ครีมอยู่ในปลา อ่ะปลาจับ gripper แป๊บนึงครับผม กดให้ ไม่ไม่อย่าง้างปากง้างปาก
ขึ้นข้อ มาชาไปตีได้เดี๋ยวพี่เองมา
มาเอาไป
ฟังคิดว่า ตกไปตกเดี๋ยวกันพลาดมาเดี๋ยวมันดีดเดี๋ยวมันดีดเข้าไม่ใช่เรื่อง
โอเค เราได้สี่ตัวแล้วนะครับนี่ปลาปลาลง ต่อไปเป็น คัน Air King นะครับ Air King มาแล้วนะ เป็นแปดสิบเจ็ดนะครับเป็น weight ปลาช่อน weight ปลาช่อนผมจะมา test ปลาช่อนไซส์สองที่นี่นะครับ ก็ประกบด้วยลูเวียสนะครับแล้วก็สายที่ใช้เป็นกันแก๊ป พี อี ศูนย์จุดแปด นะครับ เอ่อบางให้มา test ความโหดที่นี่เลย แล้วก็เหยื่อที่ใช้นะครับเป็น AVP Vibretion สีมะนาวเลมอนนะครับน้ำข้างล่างค่อนข้างเป็นสีเขียวนะครับนี่ เดี๋ยวเราจะลองเอามาตัดสีน้ำดู อ่ะ เดี๋ยวเรากอกันเลย นะครับลูเวียสก็ไม่ใช่รอกที่น้ำหนักอะไรมากมาย ก็เนี่ยครับเราก็กอกันเลย กอให้ให้ให้เบรกพอกระชากออกได้นะครับปลาช่อนที่นี่ใหญ่มาก ใหญ่จริงๆปลาสมชายเมื่อกี้ก็มีไซส์โลกว่านะครับ อ่ะ action ก็ยกนะครับ ยกนะครับ เอาโดนโดนโดนเลยครับโอ้ยโอ้ยขามือ <laughs> นี่นะครับ Air King นะครับโอ้ยังไม่ใช่ปลาใหญ่อะผมยังไม่ได้ปลาใหญ่เลยอะ ยังยังยัง โอ้เป็น size size อ่ะอ่า ไลท์ไซส์ ผม
ไซส์อย่างเงี้ยไซส์ปลาเกลือดี
นี่นะครับ ปลาเกลือปลาเกลือ อ่าโอ้กินลูกปลานะครับกินลูกปลาสีมะนาวนะครับไม้เดียวเลย สีมะนาวนะครับไม้เดียวเลยก็ให้เห็น คันที่ใช้เป็น Air King นะครับ สุดยอด
เย็ดเท่
ป๋า
กินคามือเลย
ฝ่ามือนะครับ นี่นะครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวฉันกลับไปได้ไหมล่ะฉันอยู่ข้างนอก
ปีสไตล์
ดูส่งไลน์มาก็ได้
เฮ้ยสวยสวย
ยกอย่างนี้เลย speed style เนี่ย
คัน Speed Style นะครับ
ไม่ได้โอเคเดี๋ยวฉันทักไปก็ได้
ยกอย่างนี้เลยดีกว่า
โอ้
นะ speed style นะ
ฝาต้องมี Air King นะ ไงล่ะไงล่ะเอาจนได้ โอ้ ยังไม่โลอีกแล้วผมอะยังไม่โลเลย นี่นะครับ สายกันแก๊ปนะครับ บางยุคบางยุคนี่ปลายยางกันแก๊ปเบ็ดแบกหลัง
อืม
เขาบอกว่ากินสีนี้ต้องเชื่อเขานะครับ กันแกร็บกันแกร็บกันไกแก๊บแกร็บ นี่นะครับปลาช่อน โอ้โห
เอออย่ากินอย่างเดียวนะไม่ได้นะ
ไม่ได้ไม่ได้
อย่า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 งนั้นนะ
นี่นะครับ อ่ะก็มันกินปลายางนะครับส่วนกระดีเดี๋ยวเราค่อยไล่นะส่วน Air King <laughs> ผมโดนของใหญ่นะครับขาดไปแล้ว ขาดระเบิดคามือเลย เคยได้ยินแต่เขาบอกว่า คนอื่นเขาไปตกแบบโอ้ผมทั้งระเบิดทั้งขาดเนี่ยคือครั้งแรกที่ผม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 จะไม่ดูถูกใครแล้วถ้ามันเป็นอย่างเงี้ย <laughs> ไม่เอาอีกแล้ว นี่คือของจริงนะครับ อ่ะเดี๋ยวปลดปลาครับ ดี Vibration นะครับโอ้ไซโลนะครับ Vibration สีหนังปลานะครับ โอ้ไซโลไซโล ยกหรือไงป่ะยกป่ะ
ได้พันเลย
ยกเลย จบเลยนี่นะครับ ดี Vibration ป่าเพิ่งเปลี่ยนลงเมื่อกี้นะ
อืม
ของดีไหมป่า
ใช้ได้
อืมต้องอย่างนี้
เดี๋ยวครับ Vibration ครับ AVP Lure
นี่ครับนี่
Vibration AVP Lure
หนังปลา
ครับ
ปลาช่อนไซโล เกินไปแล้ว นี่นะครับ Air King แปดสิบเจ็ด กอปลาช่อนนะครับ ได้หลายตัวแล้วแหละแต่ว่าเรายังตามหาตัวใหญ่อยู่นะครับ เอ่อ Vibration ส้มทอง เนี่ยหลุมข้างหน้าเลย ป่าเขากัดเมื่อกี้หลุมข้างหน้าเนี่ย นี่ครับส้มทองลองดู เบามากคัน ยกนะครับยกปล่อย สเต็ป ป่าสอนผมมา โหปลาช่อนหาอะไรใหญ่ขึ้นมาเลย ผมชายเอาอีกแล้วนะ ผมเพิ่งขาดปลาผมต่อเลย โอ้โห เฮ้ยแม่งโห ตัวปลาหรือว่าหมอนข้างวะเนี่ย แม่งเต็มปากนะครับ Vibration หนังปลา เอาปลา โอ้โห นี่นะครับนี่ก็ไซส์โลอีกตัวละ เป็นไงบ้างปะใช้ได้ปะเหี้ย
Vibration
ใช้ได้ปะ
ครับ AVP
โอ้ยกลับไปนี่
Vibration สี สีเอ่อ
หนังปลา
สีหนังปลาบาดเจ็บ
เขาบอกสีทางปลาบาดเจ็บอ่ะ
เออเดี๋ยวผมขออย่าผมหมดให้เอง อ๋อ ดูดิ
ให้เอา gripper จับเดี๋ยวดีดมือ
ผมเพิ่ง ผมเพิ่งขาด ป๋าผมไปตีหลุมผมจบเลยไม่ขิงกันชัดๆเลย ฆ่ากันเถอะ นี่นะครับไซส์ปลาก็อู้ โลนะ โลอยู่โลอยู่ อึ๊บ นี่นะครับ เป็นแค่เด็กปวดปลานะผมนะ ปลาขิงผมจัดเลยเปลี่ยนหลุมเปลี่ยนหลุมนี่เก็บผมเลย นี่นะครับ
ครับ AVP รั่ว
ไม่ใช่ เอ วี นะเอกนะ
ไม่ใช่เอ วี เฉยๆ
โอ้เสียชื่อเลยผมอะ
นั่นนะขึ้นจุดนะ
สายสาย นี่ครับ สายกันแก๊ปนะครับ สายกันแก๊ปของบังนะครับ
สีกันแก๊ปเนี่ย
โอ้ยผมได้รับเกียรติเลยวันนี้เข้าร้านบอกเอาสายไปเทส
อ๋อให้ให้ test ใช่ไหม
โอ้โหสุดยอดสุดยอด
สายฟรีเนี่ย
สายสาย
แต่ขาดไปกี่อัน กันแก๊ปขาดไปกี่อันบอก
นี่นะครับเป็นปลายางกันแก๊ปนะครับที่ร้าน Kingfisher นะไปซื้อมาที่ Kingfisher นะตามไปเอา
ขึ้นมาเรื่อยแล้วจะโลละ
เสื้อเท่าไหร่ครับ
อะไรนะครับ
เสื้อเท่าไหร่ครับ
หมายถึงราคาเหรอครับเชื่อแล้วเชื่อสาขาสองสาขาสองสาขาสองครับ
ไม่ใช่ ต้องบอกด้วยสาขาไหนเพราะสาขาสองมันจะเหนียว
โอ้
ใช่ไหม
เหนียวเหนียวนี่คืออะไร
เอาพี่ตรงไปไหนวะเห็นว่าแบบ ไปทางกินแล้ว นี่ไงเอาไป
เตล่าด้วย
อืม นี่นะครับตัวที่เท่าไหร่ไม่นับแล้วนะ
ไม่ต้องไปนับ
ต้องนับแล้วระเบิดขาดต้องพูดถึง นี่นะครับครั้งแรกในชีวิตเพิ่งเจอปลาช่อนไซส์ประมาณนี้นะแถวบ้านมีแค่แปดขีดใหญ่สุดละ นี่นะครับ เป็นสายของกันแก๊ปนะครับ อี ศูนย์จุดแปด แล้วก็ปลายางหัวจิกเบ็ดแบกหลังนะครับ หาซื้อได้ที่ร้าน Kingfisher สาขาสองนะ ผมก็ไปฮิวมาป่าสมชายพามามีบุญนักหนามาไกลมาเจอขนาดนี้นะครับ อ่ะเดี๋ยวปลดปลาครับ คือที่นี่กัดปลายางค่อนข้างตัวใหญ่นะครับผมไม่มีผมไม่มีปลายางก็ยืมของอาจารย์เขา ก็ผมโดนไป คือวันนี้ทั้งระเบิดทั้งขาดนะครับเป็นครั้งแรกที่ผมได้เจอปลาช่อนที่แบบใหญ่ขนาดนี้นะ <laughs> เนี่ยพี่คนเมื่อกี้เอา
เข้าเข้าได้ป่ะพี่
ได้ได้ได้ครับ
ได้นะ
พี่คนเมื่อกี้โหกดไซโลไปนะ ผมต้องต้องมาหลุมหลุมเขาต้องมาหลุมเขา อ่ะ เดี๋ยว Air King จะเจออะไรหรือเปล่า เอ็กพายประกบสตีท A นะครับโอ้นิ่มมากสิบยี่สิบ นี่เราได้พรีเซนเตอร์ X พายใหม่แล้วแบรนด์แบรนด์ X พายชิโน่ X พายนี่ต้องต้องยกคนนี้ให้นะครับ โอ้ต้องยกให้เลย นี่นะครับปลาช่อนไซโลนะครับ นี่ สายกันแก๊ปนะครับ พี อี ศูนย์จุดแปด นี่พี่โต้งใช้นะครับ ตึงๆเลยนี่ไง นี่นะครับ จากร้าน Kingfisher นะครับใครยังไม่มีไปหาดูได้นะราคาไม่แพง นี่นะครับโอปลาช่อนไซส์ครึ่งโลได้ไหมพี่ ตึงๆนะ เอาเอาเอา ฟันปลานี่นะครับ ชิโน่เอ็กพายสิบยี่สิบนะครับคันเพิ่งซื้อมาจ่ายตังค์แล้วทำอะไรก็ได้
โอ้อุปสรรคเยอะมาก
ยกสายช็อคแล้วพี่เออ นี่นะครับ ฟันมันนะพี่ มากับสายฝนไง
ไม่รับดิ ต้นเลือกตัวตายออก อะไรเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวเขาจะใช้งานรูก่อน
เออ ไม่ได้ไม่ได้นี่บอกไม่ได้มันเป็นบ่อพวกกัน
ครับ ให้ให้เขาถ่ายรูปอะไรให้เสร็จอ๋ออ่ะแล้วก็วันนี้ไป test คัน Air King นะครับนายเอกก็ให้คัน Air King มาไปลุยกันงานปลาช่อนนะครับตอนแรกให้ผมไป Pilot นะแต่ผมกดรถแก๊ปไม่เป็นมันนอก <laughs> เข้ามา เดินเข้ามาอีกก็ได้ครับเข้ามาอ่ะ นี่คือผลงานปลารวมนะครับ ไม่ใช่ของผมคนเดียวนะ ผมไม่มีปัญญาตกได้ขนาดนี้หรอกทั้งทั้งระเบิดทั้งขาดทั้งหลุดโอ้โหสารพัดสารเพผมประสบการณ์น้อยมาก แล้วก็วันนี้บางยุให้ให้สายของกันแก๊ปมานะครับ เป็น พี อี ศูนย์จุดแปด เนี่ยมาประกบกับสายลูเวียสนะครับ สายตีลื่นมากมาตรฐานเลยไอมาเอาได้ที่ร้านนะครับ ร้าน Kingfisher สาขาสองนี่ครับผมก็ประกบใส่สตีทเอเนี่ยพี่โต้งคนถือกล้องให้ผมอยู่คือวันนี้ test ตัวนี้นะครับ ทั้งวันเลย นี่เขาบอกว่าโอ้พิวมาก
เบาเบามาก
สะใจมากเลยพี่นะอ่ะนี่ก็เป็นปลารวมนะครับ เป็นปลารวมทั้งหมดที่ที่เราตกเราตกได้นะครับโอ้โหแบบสถานที่พาไปนี่เป็นบุญมากเลยที่ได้ไปกับบางยุนะครับ แล้วก็หลาย ๆ ท่านที่โอ้โหป่าสมชาย <laughs> อันนี้นะครับ ตัวใหญ่มากเพิ่งเคยเจอครั้งแรกในชีวิต อ่ะยังไงก็ฝากผลงานติดตาม AVP Lure ด้วยครับเพจเหยื่อปลอมฝีมือคนไทย ผมเดินทางมากรุงเทพหลายวันนะครับ เพื่อที่จะมาเจอประสบการณ์แบบนี้ วันนี้ถึงมาถึงแล้ว ขอบคุณมากครับ ขอบคุณทุกคนที่สนับสนุนกันมากันเรื่อยมาและความช่วยเหลือข้าวอะไรเนี่ยโอ้โหไม่ต้องพูดถึงดูแลดีมาก ใช้เงินเดินทางน้อยมากนะครับ ขอบคุณมากครับ